สวัสดีครับ มื้อนี้ มาอัปเดตราคาข้าวนะครับ วันนี้ ราคาข้าวมื้อนี้ แสนละ1,800นะครับ ข้าวเจ้าเปลือกข้าวเจ้าแสนละ1,800ข้าวเหนียว1,300ครับมื้อนี้ วันพฤหัสบดี25 มกราคม 2567ครับ ตอนนี้ราคาข้าวขยับขึ้นมาแน่นะครับเนาะแสนละ1,800แล้วละตอนนี้ นี่ครับ เอาข้าวมาขายครับมื้อนี้ ติดหนี้ค่าเลขแล้วครับ คันไผมีข้าวก็อดเอาเด้อครับฟ้าวขายมื้อนี้ ถ้าขายตอนละแสน 120,000ยังขายเนาะครับเนาะ จะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ อดเอาซะก่อน นี่ก็ว่าสิถ้าขายตอน120,000ล่ะครับแต่ว่ามัน ฮ้อนเงินนะ อดบ่ได้แล้ว มื้อนี้ผมก็เอาข้าวมา20กระสอบนะครับเนาะ ลุ้นกันเบิ่งครับแสนละ1,800ว่า จะได้เงินจักบาทเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าข้าวเบาหลายเด้ครับ ข้าวน้ำหนักบ่ค่อยมีดอก เดี๋ยวไปถ้าลุ้นเนาะครับเนาะตอน เพิ่นเช็คเงินมาว่าจะได้จักบาทเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้จักบาทเนาะวันนี้เนาะ ได้จักบาทเนาะ เอามาให้เบิ่งนำแหน่
ไม่ได้น้อยหรอก
ไป
เอาก็สอบเงิน7,000
20กระสอบ 7,500ครับ
ถูกหักเนาะ
เดี๋ยวปาก20กระสอบได้เงิน7,500ครับ ราคา1,800แสนละ1,800
ยังไงมาตักสอบ
ผมบอกแล้วว่า ให้อดเอาให้เอาอีกรออีกจัก3 เดือนสิได้แสนละ2,000เพิ่นอดบ่ได้เพิ่นติดหนี้ค่าเลขเพิ่นจำเป็นแล้ว จำเป็นต้อง ไปจ่ายเดะ ไผบอกไปเซ็นเลขไว้เนาะ เบิ่งเด้อครับเงิน
1,800
ใหม่ๆนะ
1,800
แสน
บ่นะเดือน
ฮะ
อีกเดือนมีนานี่ก็ได้แล้ว2,000
กันมีนาเมษาก็ได้แล้วแสนละ2,000ไผมีข้าวก็อดเอานะครับอย่าฟ้าวใจเย็นๆไว้กักตุนไว้ใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่นี่
ปีหน้านี่ก่อน
ใจเย็นๆเนาะครับเนาะมึงโอ้หน้าผู้รับเงิน ให้ยืมแหน่เด้อจักพันเด้อ
ปีหน้านี่ละเดี๋ยว